สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 สิงหาคม 2564 นะครับ เป็นวันเกิดของเราเอง วันนี้เรามาทำงานนะครับ อยู่ในช่วงโควิด -19 นะครับ จะสังเกตเห็นว่าออฟฟิศจะโล่งมากนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีใครเลยนะครับ อยู่คนเดียว เนี่ยครับ ไม่มีใครเลยนะครับ อยู่คนเดียวนะครับ ห้องน้ำก็ไม่มีห้องครัวก็ไม่มีใครนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในออฟฟิศนะครับ นี่ที่สแกนนิ้วมือนะครับ ดูครับ ไม่มีใครเลย ไม่มีใครสักคนเลยนะครับ วังเวงมากนะครับ อยู่ในช่วงระบาดนะครับ ส่วนใหญ่คนก็จะ work from home กันนะครับ ไม่มีใครเลย ส่วนด้านนอกนะครับ เป็นที่นั่งไปติดต่อลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าติดต่อนะครับ เพราะอยู่ในช่วงโควิด -19 นะครับ นี่ด้านล่างของตึกนะครับ YS Tower นู่นมีคนมาคนหนึ่งแล้วนะครับ คุณอดิศัย